ไม่มันจะได้ยินวะ เอาครับผม
ก็ทำไงก็สวัสดีอ่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับผมชื่อสลาวุธนะครับชื่อเล่นชื่อเสก
อ่าอันนี้ครับน้องเจ้าของรถนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้เป็นปีไหนครับผม
เป็นร้อยสิบสองพันสิบเก้าครับ ไฟหน้า
อ่า
แอล อี ดี
ใช่พี่ว่าใหม่พี่ต้องต้องส่งให้เองด้วยละมั้ง สองพันสิบเก้าใช่ไหม
ครับผม
อ่า ดูรอบคัน อ่าย้ายเลย ทำอะไรบ้างเนี่ย
ก็มีท่อ
ท่ออะไรครับ
มีล้อ
ท่ออะไรท่ออะไร
ท่อของ พี เอ็ม ซี ครับท่อสูตรของประเทศไทย
อ่าโอเคครับ โชคหลัง
โช้คหลังนี่เป็นโช้ค วาย เอส ของก๊อฟครับเป็นของจีนแดง
<laughs> วัยรุ่นแต่จะ ตรงจะ บอกทั้งหมดเลยอ่ามาดู อันนี้ครับอ่า
อันนี้ก็เป็น
อันนี้อะไร
ล้อขอบครับเป็นขอบของบันไซ
อ่า
อันนี้ก็ซื้อมาถูกๆครับแค่ห้าร้อยห้าสิบบาท
บอกละเอียด
อืม
โอเคดีมาก
เออ
อ่ะก็ไป
กรอบป้ายนี่ครับก็ซื้อมาแค่สองร้อยแปดสิบครับ
ไทยที
มาไทเทครับขอบไทเท
อ่าเอาผ่าผ่าดูในโชว์ใน
ก็ มีพักเท้าครับพักเท้านี่ร้อยแปดสิบครับซื้อจากตลาดพูนทรัพย์
อ่า
อืม แล้วก็
ผักเท้าชุบนะครับผม
โอ้นี่ขาตั้งลืมไปขาตั้ง
ตังก็น่าจะเป็นชุบนะครับ
เออ ถ้าเป็นพักเท้านี่ซื้อจากอู่ช่างเบิร์ดนะครับ ประมาณร้อยยี่สิบครับ
อ๋อยางมะพร้าวสี
อืมครับผม แล้วผมก็ไล่น็อตทองนิดหน่อย
ครับผม
ครับผม
นี่ครับทรง อ่ะไปดูทรง
โช้คนี่ก็เพิ่งเปลี่ยนครับเพิ่งเปลี่ยนเมื่อสองวันที่แล้ว
ครับผม
ปกตินี่ใช้โช้คเดิม
อันนี้ก็เรียบๆดีครับแต่งสวย
อืมครับผม ครับ
ข้างหน้ามีอะไรบ้างครับชุดปั๊ม
ปั๊มก็
อ่า
ปั๊มจะเป็นปั๊มเดิมครับแต่สายเบรกนี่เปลี่ยนครับเป็นสายเบรกแต่งไล่ใหม่ก็
อ๋อเป็นสายถักนะครับ
ครับวันนั้นหมดไป ประมาณสี่ร้อยแปดสิบ
ครับผม
แต่ไม่รู้ว่าอูเขาคิดเกินยังไงไม่รู้
ครับผม
ครับผม จานนี่จานเจาะนี่ผมตอนนั้นผมซื้อร้อยแปดสิบครับลายส้นตีน เขาแล้วจะเอาจานแต่งครับจานแต่งมันสองร้อยแปดสิบมันสู้ราคาไม่ไหวครับ
ตังค์ไม่พอ
ครับผมตังค์ไม่พอครับ
อ่านี่ข้างบนมา
ครับ
อ่า
ข้างบนก็มี
มือเบรก
เบรกมือเบรกนี
มือ่เบรกไอชุบไทเท
ครับผมนี่ร้อยแปดสิบครับ
ครับผมอ่าอันนี้
ครับผม อันนี้อยู่
ตัวปอกปอกแฮนด์
ปอกแฮนด์อยู่ปลายแฮนด์อยู่ร้อยยี่ครับ
ครับผม
ครับผม
อ่าเบาะเบาะเป็นของอะไรครับผม
เบาะของของเอกครับ
เอก เอกนาดี
ครับผมเอกนาดี
ไม่ใช่นาทองด้วยนะ
<laughs> เอกนาดีครับ
เอกนาดี
<laughs> ผมไม่ค่อยรู้จักครับ ผมก็แต่งเรื่อยๆเองกับผิดกันครับ
อ่าเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแค่ผ้าก็ได้เนาะ
ครับผม
อันนี้ท่อ
ครับท่อท่อนี่ซื้อมาพันแปดครับ
ที่
น้องเขาขายต่อให้
ท่อสูตรนะครับ
ครับผม
ผ้าอะไรเนี่ยรู้ไหม
พี่ท่อผ่าดังครับ
ผ้าดังใช่ไหม
ตำรวจวิ่งตามบ่อยครับ
พี เอ็ม ซี ใช่ไหม
ครับ พี เอ็ม ซี ท่อสูตรประเทศไทยครับ ใช้ในเฉพาะในสนามเท่านั้นครับ
อ่า
แต่นี่มาขี่ในชุมชนครับ
อ่า โอเคครับนี่ครับเจ้าของรถครับเจ้าของรถบรรยายเลย <laughs> อ่าโดยรวมๆนี่ครับ โอเคนะครับรถสวยเรียบๆดีครับสะอาดดี นี่ครับติ๊กเกอร์ วัตถุไปไว อันนี้มาไงครับติ๊กเกอร์ เสพทั้งอำเภอ <laughs> ตัวเจอกับคนเดียว เจ้าของรถเสพอะครับ
ไม่เต็มครับ
ไม่เสพใช่ไหมอ๋อชอบพี่เลยผมก็เสพ
เจ้าของรถเป็นคนเด็กดีครับ
นี่ครับผม อ่าเดี๋ยว โชว์เสียงท่อได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
อ่าเดี๋ยวติดเครื่องดู อ่าโอเคครับ ประมาณนี้ครับ อ่า นี่ครับเจ้าของหล่อจัดครับผม อ่าเบิ้ลหน่อยนะครับ โอเคเอาแค่นี้พอนะ เดี๋ยวตำรวจมา
ตำรวจเข้าครับ เมื่อกี้เห็นรถตำรถสภหนองลีอยู่ตรงนี้ครับ จอดกินข้าวอยู่ตรงนี้
เจอเจอ
เมื่อกี้เห็นสภหนองลีจอดกินข้าวอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อเมื่อกี้เจอแล้วใช่ไหม
เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ จอดอยู่กินข้าวอยู่ตรงนี้
จอดจอดกินข้าวอยู่
ครับอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆเนี่ย
โอเคไปเลยไวปิดคลิป โอเคครับขอบคุณน้องเสกมากครับผม
ครับ
ครับผมผม
ครับ